สวัสดีครับ เหมือนไม่ได้เจอกันนานมากนะครับ ก็นะครับวันนี้นะครับจะมาสานต่อเนาะสิ่งที่เคยทำเอาไว้นะครับเพราะว่าไม่ได้ทำคลิปนานแล้วเนื่องจากว่าติดยุ่งหลายอย่างมากเลยนะครับ ก็วันนี้มาในลุคใหม่เปลี่ยนลุคนิดนึงซึ่งไม่รู้จะบอกทำไมไม่ได้เกี่ยวกับงานวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการทดสอบนะครับ ในเรื่องของค่าเฉลี่ยของประชากรที่มากกว่า 2 กลุ่มขึ้นไปคือตั้งแต่ 3 กลุ่มนะครับ เราอยากรู้ว่าต่างกันหรือเปล่า เราสามารถใช้ Anova ครับในการทดสอบได้ หรือที่เราเรียกเต็มๆเลยนะ ตัวนี้คือ One way Anova นะครับ Anova จริงๆ แล้วทำความเข้าใจก่อนนะครับ เราสามารถใช้ Anova ในการทำอะไรได้บ้างนะครับที่เคยใช้มานะครับ1นะครับเราหานะครับดูความแตกต่างระหว่างกลุ่ม ก็คือดูค่าเฉลี่ยครับนะครับ โดยสมมติฐานของ Anova นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ สมมติฐานหลักนะครับ เราจะใช้ตัวมิวแทนประชากรก็ได้มิว1เท่ากับมิว2เท่ากับมิว3นะครับเท่ากับมิว4มิว5ไปเรื่อยๆนะครับไม่รู้ว่ากี่กลุ่มนะครับถ้ามี 3 ตัวก็ 3 กลุ่ม แล้วสมมติฐานรองก็จะเป็นมีมิวอย่างน้อย หรือมีประชากรอย่างน้อย 1 ตัวครับที่แตกต่างจากตัวอื่นนะครับ ซึ่งอันนี้เราใช้ Anova ในการทดสอบได้นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงกรณีนี้เป็นหลัก เพราะว่านักศึกษาจะใช้ในการดูความต่างของกลุ่มนะครับ ที่บอกว่าประชากรเราดูจำนวนเนาะของกลุ่มตัวอย่างนะครับ ว่ามันต่างกันหรือเปล่าเป็นตัวอย่างเป็นอย่างนี้นะครับ ยกตัวอย่างให้เลย เช่น เราอยากรู้ว่าวันนี้สมมุติว่าเราไปเก็บข้อมูลมานะครับ เราอยากมีคนไม่ใช่เราอยากขอโทษทีเรามีคนนะครับที่มีระดับรายได้ สมมุติในงานวิจัยของเราอยู่ 4 ระดับสมมุติว่า 10,000 10,000เอาตัว15,000 บาทนะครับ15,000 บาทถึง 25,000 25,000ถึง 35,000 35,000ถึง 45,000 55,000 ขึ้นไปแบบนี้แสดงว่าตัวแปรที่เราเก็บมาวันนี้ใช่ไหมครับ ตัวแปรอิสระคือรายได้ แต่ในระหว่างในกลุ่มของเขาเองอ่ะมันแยกประชากรออกเป็นทั้งหมดอีก 4 กลุ่มเนาะในนั้น อย่างนี้ครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ากลุ่มนี้เวลาเรามาทำกับตัวแปร y นะครับก็คือตัวแปรตามเนี่ยนะครับที่เป็นผลเนี่ยเช่น 4 กลุ่มนี้มีการตัดสินใจซื้อเรื่องที่เราศึกษาอยู่เหมือนกันหรือเปล่า อันนี้เราใช้ Anova เพื่อทดสอบก็ได้นะครับ อันนี้เป็นเคสแรกกรณีแรก อีกกรณีหนึ่งที่เราใช้กันนะครับ ก็ดูเรื่องของความแปรปรวนว่ามันเท่ากันหรือเปล่า ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้นะครับ จริงๆอ่ะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเนาะ เวลาเขาไปคุณไปอ่านชื่อเต็มๆว่ามันเกี่ยวข้องกับความแปรปรวน แต่ว่าตัวนี้โดยปกติครับ มันเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่ผมเนี่ยใช้ทดสอบ จริงๆมันไม่ใช่ผมทั่วโลกถูกกำหนดมาว่าเราใช้ทดสอบครับว่าเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่เราเอามาทดสอบว่าไอ้ตัวชุดข้อมูลของเราเนี่ยสามารถไปทำสมการถดถอยได้หรือเปล่า แต่เคสนี้เราไม่พูดถึงนะครับ อันนี้เราใช้ Levene Test นะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันในนั้น หรือที่เรา กำลังจะพูดถึงปัญหาในการแก้ปัญหาเรื่อง homoscedasticity ซึ่งอันเนี้ยผมโดยปกตินะข้อมูลจะค่อนข้างผ่านยากมาก โดยปกติที่เคย test มานะครับ อันนี้เราไม่พูดถึงเราไม่พูดถึงเราไม่พูดถึงนะครับดาเมะนะครับแบบญี่ปุ่นนะครับ เราจะพูดถึงในกรณีแรกที่ไปใช้กับงานวิจัยนะครับสำหรับอย่างที่บอกว่าเบื้องต้นในการวิเคราะห์ง่ายๆเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการทำผมเตรียมชุดข้อมูลมาให้ละ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าเวลาทำเนี่ยนะครับเราทำยังไง โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยเนาะ โอเคครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเริ่มเลยเนาะ ชุดข้อมูลที่เอามาวันนี้นะครับ ก็เป็นของนักศึกษาของผมเองนะครับ ขอบคุณนักศึกษาด้วยที่ให้ยืมใช้ข้อมูลจริงแล้ว อาจารย์คิดว่าเขาไม่ซีเรียสที่จริงแล้วนะครับ ก็เอาให้ดูเป็นบางส่วนแล้วกันนะครับ อันนี้เขาไปดูในเรื่องของปัจจัยนะครับที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจซื้อนะ ซึ่งนักศึกษาจะเอาข้อมูลเหล่านี้ครับที่ไปเก็บครับจากร้านอาหารนะครับของร้านจากร้านอาหารแห่งหนึ่งเนาะเพื่อที่จะมาทดสอบนะครับในเรื่องของกระบวนการตัดสินใจซื้ออาจจะว่าตัวแปร y ครับ y ก็คือตัวแปรตามเนี่ยคือการตัดสินใจซื้อเนาะส่วนตัวแปรต้นนะครับที่อาจารย์เลือกเอามาทดสอบนะครับวันนี้เนี่ยเอาง่ายสุดเลยแล้วกันอาจารย์เลือกเพศ หลายคนอาจจะถามว่าอาจารย์เลือกเพศเอาเพศมาอย่างเงี้ยมันก็เท่ากับว่ามันก็มีน้อยกว่าถูกไหมสองมันก็มีน้อยกว่าสองกลุ่มสิคือมันมีแค่ชายกับหญิงนะครับเผอิญว่าอย่างนี้ครับนักศึกษาท่านเนี้ยตอนที่เก็บมาเนี่ยตอนที่เราดีไซน์แบบสอบถามมี3เพศก็คือชายหญิงและเพศทางเลือกหรืออื่นๆ เอาไว้ให้ด้วยสำหรับคนรุ่นใหม่นะครับที่อยากจะแบบเขาก็บางทีเขาก็ express ตัวตนเต็มที่ครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงใช้เพศได้ แต่ถ้ากรณีนะครับเป็นแบบนี้ใครที่เก็บเฉพาะชายกับหญิงสมมุตินะครับชายกับหญิงแบบนี้ไม่มีผิดนะครับขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ในการเก็บ เฉพาะชายกับหญิงแบบนี้แสดงว่าอันนี้ใช้ Anova สมควรไหมอาจารย์คิดว่าคงไม่ จริง ๆ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นแค่ 2 กลุ่มครับอาจารย์แนะนำให้ใช้ t-test นะครับส่วน Anova เขาจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า F-test นะครับแสดงว่าต้องมีมากกว่า 2 ขึ้นไปก็ 3 มาแหละ 3 4 5 6 ไปกี่กลุ่มอะไรไม่รู้แหละได้หมด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ พอชุดข้อมูลเรียบร้อยให้นักศึกษาดูก่อนนะครับว่าข้อมูลของเราเช่น ถ้าเราไปเก็บนะครับข้อมูลอย่างเรื่องการตัดสินใจซื้อนะครับเป็น Likert scale มา 5 4 3 2 1 แบบนี้นักศึกษาจะต้องไปทำการ compute หรือรวมตัวแปรก่อนนะครับ สมมุติว่าในตัวของการตัดสินใจซื้อของเราเนี่ยกระบวนการตัดสินใจซื้อของเราเนี่ยเราเก็บมาเนี่ยสมมติว่ามันมีทั้งหมด3 choice ไอ้3 choice เนี่ยนะครับก็ต้องไปผ่านการทำ factor analysis ดูว่ามันรวมกันได้หรือเปล่าเนาะถ้าจะเอาให้ถูกต้องตามหลักเลยนะ แบบไร้จุดบอดเลยนะครับ อันต่อมาครับ คุณก็ compute ครับ รวม mean ของมันนะครับก็คือรวมหาค่าเฉลี่ยของทั้ง 3 ตัวนี้ เราก็จะได้เป็นตัวแปรใหม่ออกมา ซึ่งอันเนี้ยอาจารย์มีสอนเอาไว้ในคลิปของ factor Analysis เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงการทำ Anova ครับ คุณไปที่ analyze นะครับ อาจารย์บอกแล้วว่า Anova วันนี้นะครับ มันเป็นการเปรียบเทียบเรื่องค่าเฉลี่ยเนาะ เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน Anova จะอยู่ที่ compare means นะครับ ช้าๆนะครับมาอีกครั้งหนึ่งมาที่ analyze นะครับ แล้วไปที่ compare means เห็นไหมตัวล่างสุดของ compare mean ครับ มันจะเป็น one way Anova คุณคลิกตัวนี้ขึ้นมาครับอาจารย์เอากลับไปก่อนเนาะ อาจารย์เอากลับไปก่อน โอเค นะครับ ในช่อง dependent คุณใส่ตัวแปรตามได้เลย คือตัวแปรที่มันเป็นผลของเราที่เราอยากจะรู้ว่าในกลุ่มเนี้ยนะครับเขาผลที่ออกมาเนี่ยมันคิดเหมือนกันหรือเปล่า อันนี้นะครับของนักศึกษาข้อมูลที่อาจารย์ดึงออกมาเนี่ยเขารวมตัวแปรเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ก็ดึงออกมานะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราก็ใส่ตัวแปรครับที่เป็นตัวแปร ต้นนะครับที่มันมีกลุ่มหลายๆคนอาจารย์เลือกเป็นเพศ อย่างนี้ครับนักศึกษาดูนิดนึง คือโดยปกติเนี่ยโดยปกติเดี๋ยวอาจารย์เปรียบเทียบก่อนนะครับในบล็อกนะครับที่เป็นฟังก์ชันอื่นๆเนาะคุณลองดูนะครับเนาะไอช่อง contrast เนี่ยไม่มีอะไรนะครับ อาจารย์ไม่ต้องมาสอนอ่ะมันจะมีช่องที่เขาเรียกว่า post hoc นะครับ post hoc คืออะไรครับ post hoc เนี่ยเราจะเอาไว้นะครับในการที่จะพิสูจน์ว่าถ้าเรารู้ว่าสมมติว่าผลในการทดสอบ Anova มันต่าง นะครับมันออกมาแตกต่างเนาะถ้าแตกต่างแล้วกลุ่มไหนบ้างที่ต่างกัน ดังนั้นนะครับเราจะใช้ post hoc ในการที่เราจะมาบอกว่าโอเค แต่ละกลุ่มเนี่ยมาดูว่ามันต่างกันยังไง ก่อนนักศึกษาจะเอาไปเรียบเรียงเพื่อเขียนใหม่นะครับ มันก็จะมีนะครับตัว ฟังก์ชันให้เราเลือกวิธีในการเลือกมากมายเลย ส่วนใหญ่อาจารย์จะเลือก LSD นะครับ แต่มันก็มีอย่างที่บอกมีฟังก์ชันอื่นๆ ซึ่งคุณไปหาศึกษาได้หมดเลย ถ้า search ภาษาอังกฤษเนี่ยเจอทุกตัวนะครับ ก็ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก อันนี้คุณติ๊กอย่างเดียว แต่ว่าอาจารย์แนะนำอย่างนี้ว่าจริง ๆ แล้วจะไป test เนี่ยจะทำทั้งสองอย่างพร้อมกันก็ได้ หรือนะครับจะเลือกทดสอบ Anova อย่างเดียวก่อนดูผลก่อนว่าต่างไม่ต่าง ถ้าต่างครับ sig ผลออกมาคือต่ำกว่า 0.05 เราถือว่า significant เนี่ยต่าง ต่างแสดงว่าอะไรครับ สมมติฐานรองครับ เรายอมเราโอเคเนาะเราปฏิเสธสมมติฐานหลัก เรายอมรับสมมติฐานรอง เราถึงมาทำตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าอาจารย์เนี่ยเคสเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูทีเดียวเลยนะครับ ก็คือเราเลือก post hoc ไปเลยครับ แล้วนะครับเลือกที่ LSD อันนี้อาจารย์ขออนุญาตทำทีเดียวนะ ค่า significant ที่เราเลือกครับ คือระดับนัยสำคัญที่เราเลือกถูกไหมนะครับ จริงๆแล้วแต่ความเข้มข้นของงานวิจัย แต่โดยมาตรฐานจะต้องใช้ 0.05 ครับ แต่จริงๆก็จะมีบางที่ใช้ 0.1 ได้ที่เขายอมสำหรับบางงานวิจัยบางประเภท หรือบางวิจัยเนี่ยค่อนข้างจะ strict และ serious มาก เราจะใช้ 0.01 นะครับแต่อันนี้อาจารย์ใช้ 0.05 นะครับส่วน option ครับoption ตัวนี้คือสิ่งที่อาจารย์บอกเราเมื่อกี้นี้ว่าเฮ้ยมันมีฟังก์ชันอื่นๆ เยอะแยะมากมายเลย โอเคครับนะครับ อันนี้นะครับให้ดูในบล็อกตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ที่อาจารย์บอกคุณไว้ว่าเราสามารถทดสอบนะครับโดยใช้ Levene test เพื่อดูในเรื่องปัญหานะครับ homoscedasticity ในเรื่องของความแปรปรวนมันเท่ากันหรือเปล่าได้หรือไม่เนี่ยนะครับมันจะมีฟังก์ชันตรงนี้ตัวนี้ครับ homogeneity นะครับ of variance test ซึ่งอันนี้อาจารย์ขออนุญาตไม่อธิบายนะครับ เพราะวันนี้เรากำลังมุ่งในเรื่องของ Anova ที่เป็นการทดสอบตัวค่าเฉลี่ยนะครับอ่ะพอเสร็จเรียบร้อยครับ ตัวนี้คุณกดโอเคนะครับ พอกดโอเคมาปั๊บคุณจะเห็นเห็นไหมครับว่ามันจะมีตาราง 2 ตาราง ตารางแรกครับคือ One way Anova และด้านล่างครับคือตัว post hoc นะครับที่เราใช้วิธีการ LSD นะครับอาจารย์อธิบายก่อนอย่างนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกไปว่า โดยปกติเราจะดูที่ค่าของตาราง Anova ก่อนนะครับและตัว F-test เนี่ยที่อาจารย์บอกเนี่ยนะครับ วันนี้ครับถ้าค่าในช่อง significant ช่องนี้นะที่อาจารย์เอาลูกศรหมุนหมุนวนๆอยู่เนี่ยครับตัวนี้นะครับต่ำกว่า 0.05 แสดงว่าแบบนี้ครับในกลุ่มที่เลือกมาอาจารย์บอกแล้วว่าของนักศึกษาท่านนี้มีทั้งหมด 3 เพศเนาะนะครับก็คือชายหญิงแล้วก็เพศทางเลือก ซึ่ง 3 กลุ่มนี้มันมีความต่างกันในการที่เขาจะไปตัดสินใจซื้อนะครับเนาะตัดสินใจใช้ร้านอาหารเนี่ยนะครับเหมือนกันตัดสินใจซื้อนะครับก็คือเข้าไปร้านอาหารร้านใดร้านหนึ่ง ถ้าเกิดผลออกมาเป็นแบบนี้ครับถ้าเราไม่ทำ post hoc ตอนแรกนะแบบนี้เราต้องมาทำ post hoc ต่อ แต่ถ้าผลออกมาครับคือค่านี้ครับค่า significant เนี่ยนะครับมันออกมาแล้วมันมากกว่า 0.05 ขึ้นไป แสดงว่าวันนี้ครับคือ แต่ละกลุ่มไม่แตกต่าง ถ้าไม่ต่างก็ไม่ต้องมาทำ post hoc ต่อ เพราะ post hoc คือทำเพื่อดูว่าแต่ละคู่ครับมีคู่ไหนต่างกันบ้างนะครับน้องนักศึกษาลองดูตารางข้างล่างที่ทำ post hoc มาเรียบร้อยเห็นไหมครับ เครื่องจะแบ่งมาให้เรียบร้อยเลยครับว่ามีชายหญิงชายกับเพศทางเลือกเขาจะเปรียบเห็นไหมทีละคู่ให้เลย หญิงชาย หญิงกับเพศทางเลือกนะครับแล้วก็เพศทางเลือกกับชายเพศทางเลือกกับหญิง อันนี้มันเป็นอัลกอริทึมของ SPSS นะครับที่เขาก็จะจับมาเปรียบเทียบทีละชุดทีละชุด เวลาเราไปเขียนจริงครับ ให้เอาเฉพาะตัวที่ไม่ซ้ำกันไปสร้างเป็นตารางนะครับ หรือแล้วแต่นักศึกษาจะกำหนดรูปแบบยังไงก็ได้ลองไปอ้างอิงจากงานวิจัยอื่นก็ได้ว่าเขานะครับ present ออกมาเป็นแบบไหนก็คือหมายว่ารูปแบบตารางเป็นแบบไหนเนาะนะครับคราวนี้เรามาดูครับผลตัวที่เราสนใจนะตัวอื่นอาจารย์ขออนุญาตไม่อธิบายนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปอยู่เนาะนะครับสามารถไปศึกษาเองได้เพราะเราอยู่ในโลกบนอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ตัวที่เราสนใจเอาแบบเร็วๆเลยนะ คือค่านี้ครับ ค่า significant คุณดูลองดูเนาะ ถ้าเกิดว่าผลออกมาตัวไหนต่ำกว่า 0.05 แสดงว่าคู่นั้นน่ะต่างกัน อย่างวันนี้ครับ ชายกับหญิงนะครับผลคือ sig เห็นไหม sig แบบ sig 0.000 ด้วยนะครับ อันนี้บางทีถ้าเกิดทำสัญลักษณ์ทางสถิติเป็น 3 ดาวเลยนะ แต่ก็ติดดอกจันคือติดดาวได้นะครับ หรือใครจะไม่ติดก็ได้แล้วแต่เนาะ แต่โดยปกติเขาก็จะติดเป็นเครื่องหมายดอกจันเอาไว้นะครับ ตัวโปรแกรมมันไม่ได้ติดนะครับ เดี๋ยวเราไปติดเองในโปรแกรมอื่นๆที่เราใช้คู่กัน อ่ะลองดูครับ 0.000 แสดงว่าวันนี้ผู้ชายกับผู้หญิงครับ สามารถอ่านผลออกมาได้เลยว่า ชายกับหญิงเลือกร้านอาหารร้านเนี้ยที่เก็บข้อมูลมาเนาะไม่เหมือนกันแตกต่างกันเนาะนะครับ อันต่อมาครับชายกับเพศทางเลือกครับเห็นไหมอันนี้มากกว่า 0.05 แสดงว่าไม่แตกต่างนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเนาะว่ามันมีเหตุผลในการอธิบายนะครับคราวนี้มาดูตารางต่อไปครับหญิงกับชายอย่างที่บอกครับมันจะเป็นsymmetry กันอย่างที่อาจารย์บอกคือมันจะเป็นความสมมาตรกันเนาะพอชายกับหญิงกับหญิงกับชายผลจะออกมาเหมือนกันเลยเห็นไหมคุณลองดูนะครับค่า standard error เนาะนะครับค่า mean difference ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลยเพราะมันคือตัวเดียวกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นอาจารย์ถึงบอกว่าให้เลือกเฉพาะตัวที่ไม่ซ้ำกันขึ้นไปเขียน เพราะว่ามันจะทดสอบซ้ำไปซ้ำมาเนื่องจากว่ามันจะดึงมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวแล้วก็ทดสอบทีละชุดทีละชุดทีละชุดนะครับเนาะลองดูครับแล้วในส่วนของหญิงกับเพศทางเลือกครับวันนี้ไม่แตกต่างเพราะว่ามากกว่า 0.05 เนาะนะครับส่วนเพศทางเลือกกับชายและหญิงไม่ต่างทั้งคู่เลยครับ ตัวนี้นักศึกษาลองดูนะครับเห็นไหมมันจะเท่ากันนะครับระหว่างเพศทางเลือกกับชายช่องนี้เท่ากันแล้วก็ตัวเพศทางเลือกกับหญิงครับเท่านี้เท่ากันแสดงว่าวันนี้ครับชายกับหญิงต่างกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเคสแบบนี้หลายคนสงสัยอาจารย์แล้วมันไม่ต่างเนาะในเวลาเราไป test จริงๆอ่ะพอดีว่าเราพอเรา test เป็น3กลุ่มแบบนี้เพศทางเลือกบางทีเพศทางเลือกมีความซับซ้อนเนี่ยตอบไม่ได้ครับว่าเป็นเพศทางเลือกทางฝั่งไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ผลเราเป็นแบบนี้แต่โอเคแต่พอมันเป็น3กลุ่มแบบนี้เราทดสอบได้แล้วก็สามารถเอาไปอ่านผลได้นี่คือวิธีการอ่านผลนะครับคราวนี้เรามาดูนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่มันไม่ sig ล่ะมี อย่างเคสนี้อาจารย์ให้ดูนะครับเคสนี้อาจารย์ไปที่ analyze นะครับไปที่ analyze นะครับแล้วไปที่ compare mean ครับ one way Anova อาจารย์เปลี่ยนครับจากเพศลองมาเป็นรายได้สิรายได้อย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้รายได้ก็มีหลายกลุ่มมากนะครับโอเคครับลองดูนะครับคราวนี้เราเปลี่ยนนะครับแล้วอาจารย์ลองไม่ทำ LSD ดูเนาะลองไม่ทำ LSD ดูนะครับนะอาจารย์กด continue นะครับเนาะแล้วลองกด analyze อาจารย์เปลี่ยนเป็นรายได้แล้วอาจารย์เห็น choice แล้วใน choice ของเขาเนี่ยรายได้มีมากกว่า 2 ระดับแน่นอนนะครับอันนี้อาจารย์เพราะนั้นในกลุ่มรายได้เองมันแบ่งเป็นหลายกลุ่มนะครับอาจารย์ลองกดโอเคดูโอเคเห็นไหมครับถ้าเราดูเฉพาะตาราง Anova พอผลออกมาครับถ้าเป็นแบบนี้ครับแสดงว่าอะไรครับค่า significant เนี่ยของตัวตารางเนี้ยมันมากกว่า 0.05 แสดงว่านะครับอย่างที่อาจารย์บอกอย่างนี้เราจะยอมรับสมมติฐานหลักก็คือทุกตัวมันเท่ากันหมดถ้าเป็นเคสอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคุณก็ไม่ต้องไปทำต่อครับเพราะทำต่อไปเนี่ยคือเราต้องตอบต้องบอกก่อนว่าเฮ้ยเวลาเราทำต่อเนี่ยเวลาเราทำต่อไปเนี่ยก็คือเขา ตัวเครื่องอะครับมันถูกโปรแกรมมาให้แบบให้ทำถ้าไปสั่งให้มันทำมันก็ทำนะแต่ผลนะมันใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องระลึกไว้เสมอว่าเฮ้ยเวลาดู Anova คุณต้องมาดูที่ผลที่เป็นตาราง Anova ก่อนนะครับเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าจากตัว choice อาจารย์ให้ดูเนาะ choice เรื่องรายได้ของเขานะครับยังไงมากกว่าอยู่แล้วเห็นไหม มีทั้งหมด 5 กลุ่มครับ มี1ต่ำกว่า 15,000 15,000 ถึง 25,000 25,000 ถึง 35,000 35,000 ถึง 45,000 45,000 ขึ้นไป เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกไม่แตกต่างนะครับ โอเคพอไม่แตกต่างก็ไม่ต้องทำครับ จบแค่นี้ก็ไม่ต้องแสดงผล เพราะเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกรายได้ถ้าเราอ่านผลเนาะ มีวิธีการตัดสินใจเหมือนกันเด๊ะนะครับ ไม่ต่างกันเลย อันนี้จะสรุปผลมาให้ ดังนั้นครับนี่คือวิธีการทำ Anova ทั้งหมดนะครับ แบบเบื้องต้นนะครับ ที่เราไปใช้ในเรื่องของค่าเฉลี่ยแล้วเอามาประยุกต์ใช้ทางสถิติรวมถึงวิธีการอ่าน แต่มีปัญหาที่คุณพึงระวังครับ โอเคครับ สิ่งที่คุณควรจะต้องระวังนะครับ อาจารย์ให้เป็นข้อคิดไว้แล้วกัน บางทีเนี่ยมันจะเกิด error ขึ้นครับ error ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแบบนี้ครับ เช่นสมมุติว่าคุณไปเก็บมานะครับ มีสมมุติว่ามันมีทั้งหมด4 choice เนาะ แล้วคุณจะเอามาทดสอบตัว Anova แต่เผอิญว่าใน4 choice เนี่ยมันมีบาง choice ครับ ที่มันมีคนตอบน้อยมาก หรือไม่มีคนตอบเลยครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเป็นจะต้องนะครับจับข้อคำถามมารวมกันก่อนนะครับ เช่นวันนี้สมมุติว่าคุณไปเก็บนะครับระดับการศึกษามามีต่ำกว่าปริญญาตรีนะครับ ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอก แล้วปรากฏว่าปริญญาเอกเนี่ยใน methodology คุณอาจจะไม่ได้สนเรื่องระดับการศึกษานะ คือมีการแบ่งแล้วเรียบร้อยนะครับ ปริญญาเอกมันมีคนตอบ0คนหรือ1คน คือมันน้อยมากๆอย่างเงี้ยครับ บางทีเนี่ยนะครับผลของ Anova อาจจะไม่ออก มันอาจจะเกิด error ขึ้นเลย เพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าค่ามันต่างกันบ้าง หรือบางค่ามันอย่างเช่นปริญญาเอกไปเก็บมาเป็น0แล้วเป็น choice แล้วคุณใส่เข้าไปอย่างเงี้ยนะครับเครื่องมันก็จะ error ได้ ดังนั้นนะครับเพื่อให้มันอ่านได้เนี่ยอาจารย์ก็แนะนำว่าสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ก็คืออย่างสมมุติว่าปริญญาโทมี 30 ปริญญาเอกใช่ไหมครับมี1คน คุณอาจจะเอาหรือบางทีมี0คนอย่างเงี้ยนะครับเป็นปริญญาโทรวมกับปริญญาเอก โดยเปลี่ยน choice คำถาม ซึ่งอันนี้จริงๆมันเป็นการเปลี่ยน choice หลังจากที่คุณเก็บมาแล้วนะไม่ต้องไปตั้งต้นทำ choice ใหม่นะครับ ก็คือเปลี่ยนตอนแสดงผลนะครับในเล่มงานของเราเป็นสูงกว่าปริญญาโทและเอา2อันมารวมกัน เอาค่ามารวมกันแบบนี้ครับเพื่อให้ค่าที่ เครื่องมันอ่านเนี่ยตัว SPSS มันอ่านเนี่ยสามารถออกเพราะบางคนเนี่ยทำตาราง post hoc ไปแล้วค่าบางค่าหายไปเลยไม่ออก อันนี้เป็นวิธีแก้ อันนี้เป็นวิธีแก้ ก็หวังว่านะครับตัวคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับการวิจัยนะครับ ใครที่ทำวิจัยอยู่โดยเฉพาะระดับนักศึกษาเนาะเบื้องต้นนะครับว่ามีปัญหาก็มาคุยกันได้นะครับ ฝากด้วย อันนี้อาจจะ ไม่ต้องแปลกใจไปเพราะว่าหายไปนานแล้วกลับมาอีกทีคือผมเปลี่ยนสีพูด2รอบแล้วนะไม่รู้จะให้คนมาด่าเรื่องนี้ทำไม โอเค วันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย